แต่การมีลูกเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะคะ หนูหมายถึงคุณต้องระวังมากๆ คุณไม่ได้ออกจากบ้านมากกว่า5 เดือนแล้วนะ
<laughs> ใช่ และลูกของฉันก็แข็งแรงขึ้นทุกวัน ว่าแต่หนูทำเครื่องเทศสำหรับแกะตามที่ฉันสอนได้หรือยังจ๊ะ
น่าจะได้แล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ
เฮ้ยจอย ดูนี่สิ ฉันลองดูวิดีโอของเราที่ผ่านมาจากกิสโมว่าเคยพบกับเสคาริยากับเอลิซาเบธหรือเปล่า แต่เราก็ไม่เคย เราจะถามเขาเรื่องประวัติครอบครัวเขา แต่เขาก็ยังพูดไม่ได้ เราเลยเขียนคำถามและให้กิสโมช่วยแปลให้อะ
ฮะ เฮ้ยคริสดูเธอทำสิ
จอยเดี๋ยว น่าสนใจมากที่เสคาริยาบอกว่า
โอ้
ภรรยาของฉันและตัวฉันสืบเชื้อสายมาจากอาโรน
และเครื่องพิมพ์สามมิติของกิสโมก็พิมพ์ภาพที่เรารู้ได้ละเอียดสุดๆไปเลยกิสโม
ฉันใช้เครื่องพิมพ์สามมิติของฉันสร้างตัวละครขนาดจิ๋วเสมือนจริงของโมเสสและอาโรนและ
กิส นี่เธอนะ
ใช่ฉันนี่ฉันเอง และนั่นเพราะฉันทดสอบการทำงาน
ฮะ
ฮะ
โอ้ยขอนั่นได้มะ
ว้าวไหนใช้เวลาไปกับการทำหุ่นสามมิติของตัวเองมันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ
ไม่คริสถ้าฉันทำหุ่นใส่กางเกงลายสก๊อตแล้วสวมหมวกเหล็กนั่นสิถึงเรียกว่าแปลกอะ